พี่ก็ได้เจอแค่เครื่อง cool เลเซอร์ไม่เจอคน cool ๆหรอกครับ
ค่ะ
เมื่อคุณกับพี่พนักงานคุยกันถูกคอ
แต่คุณผู้ชายรอดูนะผลมันดี
จริง
เชื่อหนูทุกวันนี้หนูไม่ได้ทำคูเลเซอร์หรอกหนูน้ำแข็งมาทาหน้า
อ้าว มัน burn นะครับ
ไม่เรามีวิธี
ยังไงครับ
เอาถุงห่อ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับหน้าผมรับยังรับได้อีกเยอะครับ
แต่ดูแบบเป็นคนที่ไม่น่าจะรองรับน้ำหนักขนาดนั้น
รับได้ครับผมแบบหน้าหมดคิตตี้เลยครับจริง
คอลลาเจนดีมากเลยหน้าสวย
ๆ เด้ง เดี๋ยวผมหลับตาไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวนะหลับตาถ่ายรูปได้ด้วยเหรอคุณผู้ชายจะเก่งไปนะคะ
แน่นอนครับผมความสามารถผมล้นเหลืออยู่แล้วครับ
เป็นคนหน้าตาดีแล้วเก่งด้วย
โอ้สาธุ
อย่าสะดุ้งนะคะนิดนึงนะ
ไม่เจ็บครับอันนี้คือทำแล้วเหรอครับ
เปล่าค่ะแค่เปิดหัว
อ๋อครับมา หึ กดแล้วเหรอครับ
เลือดออกแล้วค่ะ
โอ้
เห็นไหม
ไม่เห็นหนักเลยเบาจะตาย ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือเราจะรู้ได้ไงครับว่าแบบกดออกหมด
จะมีก้นนะคะ
หึยังไงครับ หมายถึงว่า
ถ้าภาษาทางการรากมันจะออกอะค่ะต้องดูได้นิดนึง ว่ารากมันออกไหมเนี่ย
นี่ลาดแก้วหรือลาดฝอยครับ
น่าจะเป็นรากฝอยค่ะเพราะว่าเล็กมากรากแก้วน่าจะของคุณผู้ชายไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
ครับ
กันเป็นปีเป็นขุยเลยค่ะ หางคิ้วนะ
ได้ครับมาครับ
เจ็บจริงๆนะคะ
ครับ โอ้ย
ยัง
ยัง
นี่เราสามารถคอมเพลนลูกค้าได้ไหมคะ